สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีลูกค้าจากอำเภอกันทราลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับได้โทรมาสั่งเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ เป็นรุ่นสองแถว จานคู่ใบขี้เมานะครับ เป็นตัวขาอิสระนะครับนะครับ ก็เตรียมส่งนะครับไปรษณีย์นะครับ ที่รถไปรษณีย์นะครับ เป็นขาอิสระนะครับ หยอดตามเนินตามเขานะครับตัวนี้ มีสองถังใส่ข้าวโพดหนึ่งถังใส่ปุ๋ยนะครับ ถังกลางจะเป็นถังใส่ปุ๋ยนะครับ เราก็จะแถมอ่าสลักให้ด้วยนะครับสามตัวแล้วก็ แถมจานหยอดตัวนี้นะครับเป็นจานหยอดสี่หุนนะครับ ให้อีกหนึ่งชุดนะครับ ครับ เครื่องหยอดข้าวโพด ใบขี้เมา ครับ ราคาเครื่องหยอดข้าวโพดก็จะอยู่ที่ สองหมื่น หนึ่งพันบาทนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ จะจัดส่งให้ทางไปรษณีย์นะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสั่งนะครับ อ่า เวลา ของไปส่งที่ไปรษณีย์นะครับ ไปรษณีย์เขาก็จะโทรหา แล้วให้ลูกค้าไปรับที่ไปรษณีย์นะครับ แล้วก็จ่ายเงินนี่นะครับ ขั้นตอน ครับ อ่ะอ่า สนใจลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เบอร์โทรนะครับ ติดต่อที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าสี่สี่หกเก้าเก้าสองสองสี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ศูนย์หกสองเจ็ดห้าสี่ห้าหกหกห้านะครับ มีเบอร์โทรตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ ครับ อืม ขอบคุณครับ